สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ที่ติดตาม วิดีโอเกร็ดความรู้สู้ภัยน้ำท่วมนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทั้งหลายนะครับที่ นำความรู้เกร็ดความรู้สู้ภัยน้ำท่วมนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตในภาวะอุทกภัยนะครับ ในครั้งนี้ก็สำหรับวันนี้ครับเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้น้ำประปา ซึ่งมีปัญหามีข้อสงสัยและมีข้อเสนอแนะหลายๆคนครับที่ได้ มีเกิดข้อสงสัยว่าน้ำประปาสามารถอุปโภคบริโภคได้ไหม สามารถใช้ได้ไหม สามารถ มีมาตรฐานในการดูแลมากแค่ไหนนะครับ ก็ข้อมูลที่ได้ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ กรมประปานครหลวงนะครับ กองประปานครหลวง กรุงเทพมหานครนะครับ ที่ได้อนุเคราะห์ข้อมูลเอื้อเฟื้อข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ เขาบอกว่า กปน.หรือการประปานครหลวงนะครับ ได้แนะวิธีการ ใช้น้ำประปานะครับ อยู่ 7 ข้อ แนะวิธีการต่างๆที่มันเป็นข้อปฏิบัติอยู่ 7 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าใครที่อาศัยอยู่ที่บ้านครับ แล้วก็น้ำประปาที่ใช้อยู่ทุกวันนี้มีถังพักน้ำใต้ดิน ใช้ไม่ได้ครับ ขอให้มั่นใจไว้ก่อนว่าถ้าน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ระวังไว้เลยว่าอาจจะใช้ไม่ได้ หรือมีผลเสียต่อการนำมาอุปโภคบริโภคได้ อาจจะมีเชื้อโรคปะปนอยู่ หรือ ฝุ่นตะกอนหรืออะไรต่างๆที่มากับน้ำท่วม อาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อการอุปโภคบริโภคได้ ข้อที่ 1 เลยนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการจะใช้เพื่อเป็นการอยากจะใช้น้ำประปาละ ตอนนี้น้ำประปาใช้ได้ครับ แต่ไม่สามารถใช้ถังพักน้ำได้ เพราะฉะนั้นต่อก๊อกน้ำครับ ต่อท่อโดยตรงจากวาล์วจากมาตรน้ำนะครับ ไปสู่สายยางหรือการใช้ก๊อกในบ้านได้เลย โดยที่ไม่ใช้ในท่อถังพักน้ำนะครับ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าถ้าเกิดเครื่องปั๊มน้ำนะครับ ใช้ระบบสูบน้ำจากท่อที่จมอยู่ในน้ำเนี่ยไม่ควรใช้ เพราะอาจจะเป็นอันตรายหรือมีเชื้อโรคปะปนอยู่อย่างที่บอกไว้นะครับ คล้ายๆกับข้อที่ 1 ส่วนข้อที่ 3 เขาบอกว่ากรณีก๊อกน้ำจมอยู่ในน้ำสามารถใช้ได้อย่างหนึ่งครับ คือสายยางต่อออกไปเลยนะครับ ใช้สายยางใช้ได้ตามปกติ แต่เวลาใช้ปกติเสร็จแล้วนะครับ ก็ม้วนสายยางแขวนไว้ที่สูงครับ เพราะว่าจะได้ น้ำที่ท่วมขังอาจจะไม่เข้าไปในสายยางได้ก็เพื่อป้องกันไว้นะครับ ดีกว่า ข้อที่ 4 ครับ เขาบอกว่าน้ำประปาที่จ่ายเข้าสู่ระบบน้ำประปาจ่ายระบบท่อเนี่ยมีความปลอดภัยครับ ได้รับมาตรฐานอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลก ซึ่งการประปานครหลวงก็ดีหรือ กรมสุขภาพของสาธารณสุขก็ดี ก็ได้มีการตรวจค่าว่าน้ำประปาเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ในค่ามาตรฐานของ องค์การอนามัยโลกนะครับ ข้อที่ 5 ครับ น้ำประปาในช่วงนี้ครับอาจจะมีกลิ่นคลอรีนซึ่งแรงมาก เพราะว่าเขาใส่คลอรีนไว้เยอะอันนี้วิธีการที่จะไม่ให้คลอรีน มันเข้าไปสู่ในร่างกายเยอะเกินไป ซึ่งไม่เป็นอันตรายมากนะครับนั้นเราก็ใส่ในถังไว้ครับ เปิดน้ำใส่ถังเอาไว้พักไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง 30 นาทีนะครับ กลิ่นก็จะระเหยไป ก็เอามาใช้หรือทางที่ดีที่สุดครับ เอาไปต้มก่อนดื่มก็จะดีที่สุดนะครับ ข้อที่ 6 ครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าจะอพยพไปอยู่ที่อื่น ไม่ได้อยู่ที่บ้านเป็นเวลานานๆ กรุณาครับปิดวาล์วน้ำปิดมาตรวัดน้ำไว้ครับ เพื่อไม่ให้น้ำมัน ไหลอาจจะมีท่อน้ำแตกหรือ ท่อรั่วนะครับ ท่อแตกตรงไหนบริเวณไหนที่เรามองไม่เห็น อาจจะทำให้เสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 อาจจะมีเชื้อโรคเข้าไปอยู่ในท่อนะครับได้ เพราะฉะนั้นขอให้ปิด มาตรวัดน้ำไว้นะครับ จะได้ปลอดภัยกันทุกที่ แล้วก็หากมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการประปาเกี่ยวกับเรื่องประปา การใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคภายในบ้านเรือนในเขตไหน หรือในจังหวัดไหนก็ตามนะครับ ก็สอบถามได้ สายด่วนครับ 1125 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะนั้น มาตรการเหล่านี้ ควรที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เผื่อว่าเราจะใช้น้ำประปาแล้วมีข้อสงสัย หรือเราควรจะทำยังไงดีมีข้อปฏิบัติ แล้วก็สำหรับคนที่ทราบอยู่แล้วก็ ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ เพื่อการดำรงชีวิตที่ดี มีความสุขตามอัตภาพที่เป็นอยู่ณขณะนี้นะครับ แล้วก็ น้ำท่วมกำลังจะค่อยๆลดลงไปในบางพื้นที่ เพราะฉะนั้นก็คงจะ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่หลายคนร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันเป็นส่วนหนึ่ง นักเรียนก็เหมือนกันครับ ที่พวกเราทุกคนจะต้องเป็นแรงหนึ่งที่ช่วยผลักดัน หรือช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ประสบภัย หรือนักเรียนเองที่ประสบภัยก็ เอาไปใช้เป็นประโยชน์กับชีวิตกับครอบครัวกับคนที่เรารักได้นะครับ สวัสดีครับ